เมื่อถึงฤดูกาลเปลี่ยน เป็นสัญญาณแห่งการเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ สำนักงานเกษตรอำเภอสะเดา ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และเกษตรกรในพื้นที่ จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ฟิวเดย์ ประจำปี 2564 ในวันที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ศูนย์ สปก.หลักบ้านหนำคอก หมู่ที่ 6 ตำบลท่าโพธิ์ อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา โดยนางสุดา ยาอีด เกษตรอำเภอสะเดา กล่าวรายงานในพิธีเปิด ต่อนายสุรินทร์ สุริยวงศ์ นายอำเภอสะเดา ประธานในพิธี การจัดงานครั้งนี้มีแนวคิดหลักคือ แหล่งเรียนรู้พัฒนาสู่ชุมชน โดย สปก.อำเภอสะเดา มีพืชเศรษฐกิจหลักคือยางพารา ซึ่งได้แบ่งฐานเรียนรู้เพื่อให้เกษตรกรที่เข้าร่วมงานได้รับความรู้และนำกลับไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ของตนเอง แบ่งเป็น 8 สถานีหลักประกอบด้วย สถานีเรียนรู้ที่ 1 การผสมปุ๋ยใช้เอง เพื่อลดต้นทุนการผลิตในสวนยาง โดยเจ้าหน้าที่พัฒนาที่ดินจังหวัดสงขลา สถานีเรียนรู้ที่ 2 การใช้สารชีวภัณฑ์ป้องกันโรคยางพารา โดยเจ้าหน้าที่อารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลา สถานีเรียนรู้ที่ 3 การปลูกพืชร่วมยาง โดยเกษตรกรและเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอสะเดา สถานีที่ 4 การเจาะยางพาราโดยใช้แก๊สเอทิลีน โดยเจ้าหน้าที่การยางแห่งประเทศไทย สถานีเรียนรู้ที่ 5 การเลี้ยงเป็ดไข่ โดยเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอสะเดา สถานีเรียนรู้ที่ 6 การเลี้ยงปูนาและผลิตภัณฑ์จากปูนา โดยเจ้าหน้าที่ประมงอำเภอสะเดา สถานีเรียนรู้ที่ 7 การเลี้ยงผึ้งโพรงและชันโรง โดยสมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่ผึ้งโพรงอำเภอสะเดา สถานีเรียนรู้ที่ 8 รณรงค์การใช้น้ำอย่างมีคุณค่า โดยประธาน สปก.อำเภอสะเดา และนอกจากนี้แล้วยังมีกิจกรรมรอง มีการให้บริการด้านการเกษตรของหน่วยงาน และมีนิทรรศการให้ความรู้แก่เกษตรกร รวมทั้งมีกิจกรรมเสริม มีการแสดงและจำหน่ายสินค้าของกลุ่มสถาบัน กลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชน ในการจัดงานครั้งนี้ นอกจากเกษตรกรที่มาร่วมงานจะได้รับความรู้จากหน่วยงานราชการและภาคเอกชนแล้ว ยังได้เรียนรู้การดำเนินกิจกรรมทางการเกษตรที่หลากหลาย โดยการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีนำการผลิตที่ครบเครื่องเรื่องเกษตรกรอย่างแท้จริง
ครับผมประยูรแสงแก้วครับ ประธานสปก.อำเภอสะเดา และก็ ครัวเรือนต้นแบบของเกษตรกรนะครับ วันนี้ก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับ และก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ทางหน่วยงานของเกษตรนะครับ โดย หลายๆหน่วยงานครับจากการนำของหัวหน้า จินดายาอีกครับ ที่ได้มาให้ความรู้ในเรื่องเกษตรนะครับ ให้กับเกษตรกรทั้งหลายนะครับ ที่ได้มาเยี่ยมชมวันนี้ครับ แล้วก็ประทับใจนะครับขอบคุณที่ท่านนายอำเภอ แล้วก็ท่านดร.ถาวร และก็อีกหลายๆคนนะครับ ที่ให้เกียรติมา ในสวนแห่งนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าของ รางวัลที่มอบให้กับเกษตรกรนะครับ จะเป็น ทั้งพันไม้ทั้งวัสดุอุปกรณ์การเกษตร แล้วก็รวมถึง ปุ๋ยนะครับที่ได้เข้ามาให้การให้ความรู้นะครับ แล้วก็ แจกของรางวัลให้กับเกษตรกรด้วยนะครับ แล้วก็ รวมถึงเจ้าหน้าที่นะครับ ทุกๆฝ่ายทุกๆคนนะครับ ทั้ง เกษตรประมงปศุสัตว์ การยาง พัฒนาที่ดิน ครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
การจัดงานฟิวเดย์ในครั้งนี้ เราเน้นพัฒนาเรียนรู้สู่ชุมชน เพื่อให้เกษตรกร ได้เห็น การถ่ายทอดความรู้ที่เป็นจริง
ค่ะการจัดงานฟิวเดย์ในครั้งนี้นะคะ ได้รับความร่วมมือจากทางภาครัฐภาคเอกชน ซึ่งทำให้งานประสบความสำเร็จ ต้องขอขอบคุณทางภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในส่วนขององค์กรภาคเอกชนนะคะ ที่ได้มาสนับสนุนถ่ายทอดความรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกร และในส่วนของภาคเอกชนก็สนับสนุน ของรางวัลให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกคนในวันนี้นะคะ เกษตรกรที่เข้าร่วมงานในวันนี้ได้รับของรางวัลกลับบ้านด้วยความดีใจกันทุกรายค่ะ